มันไม่ค่อยน่ากลัว แต่พี่โอ เล่นเป็นเพื่อนหน่อย
พี่ออเขากลัวลูก
มันเร็วเกิน
ไม่มีเพื่อนเล่นเหรอ พี่นลินยังปวดท้องอยู่
มันเร็วเกินแต่ยังไม่หวาดเสียวเลย
เกาะเอวอิงไหมล่ะ ครั้งเดียว พี่กลัวลูก อ๋อ มานี่ ไปยืนตากแดดทำไมลูก
หนูอยากเล่นน้ำตรงนั้น
อ่ะก็ไปดิไป ไป
ไปเล่นน้ำ
ค่ะ ห้ามถอดชูชีพนะคะ ไปเล่นเลย อยากเล่นน่ะ ดูอิงแลนด์ดูอิงแลนด์อิงแลนด์อิงแลนด์มันไปกล่อมพี่ออให้ขึ้นสไลเดอร์ อิงแลนด์อิงแลนด์
ปวดท้องอะ
เออ ไม่เป็นไร
ปวดท้อง
ปวดท้องก็พักก่อน
ไม่ไหวแล้ว
เออ อิงแลนด์อิงแลนด์ไปกล่อมพี่กล่อมพี่อออยู่ให้ไปเล่นสไลเดอร์กับมัน <laughs> พี่ออไม่เอาเลย <laughs> วิ่งมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปคนเดียวแล้ว <laughs> เดี๋ยว